สายแซ่บมาทางนี้เลยครับ แค่พูดเชฟก็กลืนน้ำลายเอื้อกๆเลยครับ ยำปลาร้ากุ้งหมูยอครับ เป็นเมนูแซ่บๆ แซ่บนัวด้วยปลาร้า รสชาติจัดจ้าน แซ่บเวอร์เบอร์ตองกันไปเลยครับ มาเริ่มลวกก่อนเลยนะครับ ลวกหมูยอก่อนนะครับ เราก็หั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็นำไปลวกให้ปลอดภัยก่อนนะ ต่อไปก็นำกุ้งลงไปลวกต่อเลยครับ เอาพอสุกๆตึงๆก็พอครับ กุ้งไม่ต้องลวกมากนานมาก เดี๋ยวจะเหนียวนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาเลยครับ เริ่มมาทำน้ำยำกันเลยครับ เริ่มจากน้ำตาลเคี่ยวก่อนเลยครับ ตามต่อด้วยน้ำปลาร้าครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ในส่วนผสมเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ เมื่อคนทุกอย่างเนี่ยเข้ากันแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาปรุงรสชาติต่อเลย ใส่พริกจินดาโขกลงไปครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ บีบมะนาวลงไปใส่เปลือกลงไปด้วยเลยครับ เนี่ยแหละครับ ความนัวก็บังเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ อือหือ เห็นแล้วกลืนน้ำลายตามอีกแล้วครับ
มาแล้วอย่ารอช้า สอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน
คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะครับ
หม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว
แล้วก็ใส่หมูยอที่เราลงไปลวกเมื่อกี้เนี่ยครับ ลงไปได้เลย พร้อมกับกุ้งนะครับ อือหือ มะเขือเทศครับ ตามด้วยหอมแขกหรือหอมแดงก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ อื้อหือ น้ำลายนี่พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยนะครับ ตอนนี้ลองชิมรสชาติดูนะครับ ปรับแต่งกันได้ตามความชอบเลยนะครับ
ใครลองสักครั้งรับรอง
ตบท้ายด้วยผักชีฝรั่งซอยลงไปนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมครั้งสุดท้ายเลยครับ จะบอกว่า ยำเนี้ยสามารถนำไปทานกับขนมจีนก็ได้นะครับ นำไปคลุกกินด้วยกันนะครับ กินกับเส้นหมี่ลวกมาก็ได้นะครับ แซ่บๆทั้งนั้นเลย อื้อหือ หรือนำไปจิ้มกับข้าวเหนียวเนี่ยนะครับ แซ่บเวอร์ไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันครับ ลองทำตามกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เชฟเอามาแนะนำกัน โอ้โห ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับการกินนะครับ ครั้งนี้ แซ่บเวอร์เบอร์ตองจริงๆเลย สามารถนำไปปรับแต่งนะครับ เพิ่มเติมเนื้อสัตว์ที่ชอบชอบได้เลยนะครับ เช่นปลาหมึก เช่นหมู เช่นไก่นะครับ แล้วก็ใส่ไข่แดงเค็มเข้าไปด้วย เพิ่มความนัวอีกยังได้เลย โอ้โห ดูสิครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ เด้งๆ อย่างนี้นะครับ แม่ เมนูนี้ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยครับ ลองทำตามกันดูครับ